ออนุกรมติดหลายตัวแปรแก้แบบนี้แนวคณิต1โจทย์กำหนดให้ a1 a2 a3 ไปเรื่อยๆยัน an เป็นลำดับเลขาคณิตและเขาก็บอกอีกว่า r เป็นอัตราส่วนร่วมแล้วก็ค่า r เนี่ยมันต้องอยู่ระหว่าง0กับ1และก็บอกว่า a1 ที่เป็นพจน์แรกเนี่ยมันต้องมากกว่า0และเข้าสู่คำถามเลยพิจารณาข้อความต่อไปนี้มันเป็นการถามถูกผิดซึ่งข้อนี้เราไม่รู้ข้อมูลสักตัวสิ่งที่พี่ทำคือสมมุติลำดับขึ้นมาให้หน้าตามันเป็นตัวเลขอะและลำดับที่เราสมมุติขึ้นมาเนี่ยมันจะต้องเป็นลำดับเลขา แต่ ไม่ใช่ลำดับเลขามั่วๆค่า r ของเราอะ ต้องอยู่ระหว่าง0กับ1และพจน์แรกที่เป็น a1 ต้องมากกว่า0สมมุติใครมาก็ได้ให้มันตรงตามเงื่อนไขพวกเนี้ยสิ่งที่พี่นึกถึงนะ พี่นึกถึงเลข1คือให้ a1 เป็น1แล้วหลังจากนั้น1ส่วน2แล้วหลังจากนั้น1ส่วน4แล้วหลังจากนั้น1ส่วน8พูดง่ายๆคือ r จะเป็น1ส่วน2เพราะแต่ละพจน์ไปด้วยการคูณ1ส่วน2ประมาณนี้ น้องก็เขียนเก็บไว้ซึ่งมันตรงตามเงื่อนไขนี้หมดพจน์แรกก็เป็น1มากกว่า0และ r ก็ 0.5 1ส่วน2ก็อยู่ในช่วงนี้ แสดงว่าเข้าเงื่อนไขตรงเงื่อนไขหมดถ้าน้องถามพี่ มันจำเป็นต้องอันนี้ไหมพี่ไม่เกี่ยวอันไหนก็ได้ที่มันตรงตามเงื่อนไขพวกนี้แต่ตอนพี่เข้าสอบพี่นึกถึงตัวอย่างนี้แล้วก็แทนเข้าไป มาดูกอไก่กัน กอไก่เนี่ย เขาบอกว่า log a1 ซึ่ง a1 เป็นเลข1พี่ซัดเลยนะก็คือ log 1และเขาก็บอกว่า log a2 ซึ่ง log a2 ก็คือ log 1ส่วน2และเขาก็บอกว่า log a3 ซึ่ง a3 มันก็คือ1ส่วน4แล้วตัวถัดไปเดาไม่ยากก็คือ log a4 ซึ่ง a4 มันจะเป็น1ส่วน8แล้วเขาก็บอกว่าไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะต้องเป็นลำดับเลขคณิตพี่ขออนุญาตเขียนแค่นี้นะลำดับเลข ซึ่งสิ่งที่พี่ทำคือพี่จะไปจัดรูปก่อน จะไปจัดรูปก่อนล็อก1น้องรู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยหลังล็อกเป็น1เนี่ย มันจะเป็น0ตัวนี้มาแล้วนะเป็น0หลังจากนั้นเนี่ยล็อก1ส่วน2เนี่ยถ้าจัดรูปสวยๆก็ดัน2ขึ้นไปแต่ว่าเวลาเราดันตัวเลขขึ้นไปอะเลขชี้กำลังต้องกลับเครื่องหมายมันเป็นลบ1ใช่ไหมน้องก็จะได้ล็อกแล้วก็2กำลังลบ1แล้วจากสมบัติล็อกอะเราสามารถตบเลขชี้กำลังอะมาคูณได้และลบ1คูณล็อก2น้องก็จะได้ลบล็อก2แสดงว่าตัวแรก0และตามลงมาลบล็อก2หลังจากนั้น1ส่วน4 1ส่วน4อ่ะพี่อยากให้น้องมองเป็น1ส่วน2กำลัง2เพราะว่าทุกคนนะมันเป็นฐาน2หมดทันไหมแล้วก็ดันขึ้นไปน้องก็จะได้เป็น2กำลังลบ2แสดงว่าพจน์ที่3อ่ะน้องจะได้ล็อก2กำลังลบ2และเหมือนเดิมน้องสามารถตบเลขชี้กำลังหลังล็อกตบมาคูณได้ แสดงว่าพจน์ที่3เนี่ยมันก็จะเป็นลบ2คูณกับล็อก2ทันไหม และทีนี้พจน์ที่ 4 เดี๋ยวน้องอ๋อแน่นอน พจน์ที่ 4เขาคือ1ส่วน8แล้ว8อะมันคือ2กำลัง3แล้วน้องก็ดันขึ้นไป มันจะกลายเป็น2กำลังลบ3แสดงว่าพจน์ที่4อะมันจะเป็น log 2กำลังลบ3แล้วน้องก็ตบ log ไอ้ลบ3เนี่ยตบไปด้านหน้า แสดงว่าสิ่งที่ได้นะมันจะเป็นลบ3คูณกับ log 2นั่นเอง แล้วก็ไปเรื่อยๆ ทีนี้ถ้าน้องสังเกตเนี่ยแต่ละพจน์ไปแต่ละพจน์ไปแต่ละพจน์เนี่ยมันจะไปด้วยการบวก ซึ่งคนที่บวกเข้าก็คือมันจะไปด้วยการบวกด้วยลบ log 2ถูกไหม0บวกลบ log 2ก็จะได้ลบ log 2และลบ log 2ไปบวกด้วยลบ log 2เหมือนลบ a เจอลบ a อ่ะมันจะได้ลบ 2a ใช่ไหมแสดงว่าลบ log 2ไปเจอลบ log 2มันก็ต้องได้ลบ2 log 2ทันไหมและไอ้ลบ2 log 2ถ้ามันบวกไปอีกลบ log 2ก็คือ2กับ1เอาสัมประสิทธิ์รวมกันมันก็ต้องได้ลบ3 log 2แสดงว่าแต่ละพจน์มันไปด้วยการบวก ซึ่งถ้าแต่ละพจน์ไปด้วยการบวกอ่ะมันคือเลขคณิต ข้อนี้ถูกต้อง มาดูขอไข่ ขอไข่เขาบอกว่า a 1กำลัง2ซึ่ง a 1เราเป็นเลข1 1กำลัง2ก็1แล้วก็ a 2เราเป็น1ส่วน2แต่เขาไปยกกำลัง2น้องจะได้1ส่วน4ทีนี้ a 3ของเราเป็น1ส่วน4เดี๋ยวมันก็ไปยกกำลัง2น้องก็จะได้1ส่วน16และ a 4ของเราเป็น1ส่วน8เดี๋ยวมันก็ต้องไปกำลัง2มันจะเป็น1ส่วน64และเขาก็บอกว่ามันไปเรื่อยๆแล้วก็บอกว่ามันเป็นลำดับเลขาพี่เขียนย่อๆสั้นๆคือเลขาถ้าน้องสังเกตแต่ละพจน์เนี่ยมันจะไปด้วยการคูณ1ส่วน4ถูกไหม1คูณ1ส่วน4ก็ได้1ส่วน4 1ส่วน4คูณ1ส่วน4ก็4 4 16ก็จะได้1ส่วน16 1ส่วน16คูณ1ส่วน4มันก็จะได้1ส่วน64แสดงว่าถ้าแต่ละพจน์ไปด้วยการคูณมันคือลำดับเลขาอันนี้ถูกต้อง หลังจากนั้นน้องมาดูคอควายเจ๋งไหมเจ๋งไหมคือพอเราสมมติลำดับเป็นชุดตัวเลขขึ้นมาง่ายสบายเลยคอควายเขาบอกว่า1ส่วน a 1ซึ่ง a 1มันเป็นเลข1ใช่ไหมน้องก็จะได้1ส่วน1ก็คือ1ทันพี่ไหม1ส่วน1ก็คือ1หลังจากนั้นมันเป็น1ส่วน a 2ซึ่ง a 2ของเราอ่ะมันเป็น1ส่วน2แล้วน้องก็สามารถเอา2ย้ายขึ้นไปคูณ1ด้านบนได้เนี่ยป้าบป้าบลักษณะเนี้ยมันก็เป็นเลข2แล้วหลังจากนั้นอ้อขอโทษเขาเชื่อมด้วยการบวกเขาเชื่อมด้วยการบวกและหลังจากนั้นก็ไปบวกกัน1ส่วน a 3ซึ่ง a 3มันเป็น1ส่วน4แล้วเราก็ตบ4ขึ้นไปคูณข้างบนก็จะกลายเป็นเลข4แล้วตัวถัดไปน้องไม่ต้องเดาเลยก็คือมันเป็น1ส่วน a 4และ a 4ของเราอ่ะมันเป็น1ส่วน8แล้วน้องก็ตบ8ขึ้นไปคูณแสดงว่าตัวถัดไปเป็น8แล้วมันก็บวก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 ไปเรื่อยๆพี่ถามนิดนึงน้องนึกภาพตามนะน้องว่า1บวก2บวกคือแต่ละพจน์มันไปด้วยการคูณ2ถูกไหมคูณ2คูณ2คูณ2ไปเลยน้องว่าถ้ามันบวกกันแบบ infinity พจน์อะบวกกันเยอะๆน้องว่ามันเกินล้านไหม โอ้เกินอยู่แล้วพี่มันบวกกันตั้ง in จุดจุดจุดคือ infinity ตัว ยังไงก็เกิน 10 ล้าน ถูกไหมมันเบิ้ลทีละ 2 มันคูณทีละ2อ่ะ ยังไงก็เกินพันล้าน แสดงว่าคำตอบที่ได้อ่ะ มันเป็น infinity มันเยอะมากๆ ซึ่งถ้าคำตอบที่ได้เป็น infinity มันเยอะมากๆอ่ะ และ infinity อ่ะมันถือว่าหาค่าไม่ได้ไง เพราะมันเยอะมากๆ ทันไหม และพอเราเจออนุกรมชนิดหนึ่งที่ผลบวกของมันหาค่าไม่ได้ เราจะเรียกอนุกรมชนิดนี้ว่าอนุกรมลู่ออก อนุกรมลู่ออก หรือฝรั่งเรียกว่า divergent แต่ข้อนี้เขาไปบอกว่า เฮ้ย มันเป็นอนุกรมลู่เข้า ซึ่งมันผิดจริงๆต้องเป็นอนุกรมลู่ออก แสดงว่าข้อคอควายเนี่ยเขาทำไมนะ เขาผิด เพราะฉะนั้นถูกแค่กกับขอก็คือตอบช้อย2สำหรับน้องม.6 ที่อยากเก็บคณิต1บทออกง่ายและออกเยอะให้จบภายใน 21 วัน พี่แนะนำเป็นคอร์สบุฟเฟ่คณิต ใครสนใจทักมาที่ Line ID แอปสีเขียว มีตัว at sign ด้วยนะ mat_draft พี่ชัวร์ว่ามันจะเปลี่ยนชีวิตเราแน่นอน